เจ็ดเรื่องจริงที่คุณยังอาจไม่รู้ของ FERRARI สำหรับใครหลายๆคนแล้ว FERRARI คือรถสปอร์ตในฝันของพวกเขา และในวันนี้เรามาดูกันว่า เจ็ดเรื่องที่เราจะนำเสนอนั้น พวกเขาและคุณรู้กันหรือยัง เจ็ดเรื่องจริงที่คุณยังอาจไม่รู้ของ FERRARI เรื่องที่หนึ่ง รถสปอร์ตรุ่นสุดท้ายที่ใช้เกียร์ธรรมดา แคลิฟอร์เนีย วี แปด รุ่นแรกที่เปิดตัวในปี สองพันแปด เป็นรถสปอร์ตรุ่นสุดท้ายในรายการผลิตของ FERRARI ที่มีรุ่นเกียร์ธรรมดามาให้เลือกใช้งานด้วย เพราะรถสปอร์ตหลังจากนั้น FERRARI ไม่ได้มีเกียร์ธรรมดามาให้เลือกหรือสัมผัสอีกต่อไป เนื่องจากว่าความนิยมของคนใช้น้อยลงมาก เรื่องที่สอง ชื่อที่ต่างกันของ FERRARI ถ้าพูดถึงรถสปอร์ตจากโรงงานที่วางขายในตลาด บริษัทที่ดูแลธุรกิจนี้คือ FERRARI เอส พี เอ แต่ถ้าเป็นโลกของมอเตอร์สปอร์ตแล้ว พวกเขาจะใช้ชื่อว่า Scuderia FERRARI ซึ่งคำว่า Scuderia เป็นภาษาอิตาลีที่แปลว่าคอกม้า โดยก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสองเก้า โดย Enzo FERRARI และใช้โลโก้ที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย ไปดูกัน เรื่องที่สาม ตัวอักษรที่ต่อท้าย หลายคนอาจจะงงเมื่อเจอกับรุ่น ห้าหนึ่งสอง เอ็ม หรือ สองห้าศูนย์ จี ที โอ ซึ่งตัวอักษรเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราก็มีคำตอบมาให้ครับผม M คือ Modificata ซึ่งหมายถึงการเข้ามาแทนที่รุ่นเดิม ด้วยการปรับปรุงหรือปรับแต่งเล็กน้อย หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการปรับโฉม เช่น ห้าหนึ่งสอง กับ ห้าหนึ่งสอง เอ็ม หรือ ห้าห้าศูนย์ Maranello กับ ห้าเจ็ดห้า เอ็ม จี ที บี หมายถึง Gran Turismo Berlinetta รถสปอร์ตคูเป้หลังคาแข็ง ซึ่งบางครั้งเรียกเฉยๆว่า Berlinetta จี ที เอส หมายถึง Gran Turismo Spider รถสปอร์ตเปิดประทุน ซึ่งปัจจุบันเรียกเฉยๆว่า Spider จี ที โอ หมายถึง Gran Turismo Omologata เมื่อมีการต่อท้ายชื่อรุ่นก็อนุมานได้เลยว่าเป็นรุ่นพิเศษ เพราะเป็นการดัดแปลงตัวรถด้วยการใช้เทคโนโลยีจากสนามแข่งสำหรับการใช้งานบนท้องถนนได้อย่างไม่ผิดกฎหมาย เรียกว่า เป็นการนำรถแข่งมาดัดแปลงเพื่อให้ใช้งานได้บนท้องถนน เรื่องที่ สี่ ในปี สองพันสิบสอง คือปีที่ FERRARI มียอดขายและยอดผลิตรถยนต์ต่อปีมากที่สุด คือ เจ็ดพันสามร้อยสิบแปด คัน และแม้ว่าจะมีการผลิตรถยนต์ออกขายในตลาดมานานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แต่ FERRARI ก็เพิ่งฉลองยอดผลิตรถยนต์ครบ หนึ่งแสนสามหมื่น คันไปเมื่อปี สองพันแปด หรือ หกสิบ ปีให้หลัง เรื่องที่ ห้า ฉีกกฎด้วยไดโน่ FERRARI ภูมิใจกับเครื่องยนต์ วี สิบสอง ของตัวเองมาก และรถสปอร์ตทุกคันจะต้องใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง เป็นขุมพลัง จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าหกแปด พวกเขาก็ฉีกกฎด้วยการเปิดตัวรุ่นไดโน่ จริงๆก็ตั้งชื่อตามลูกชายของเอนโซ FERRARI นั่นเอง และใช้เครื่องยนต์ หก สูบ นับจากนั้นเป็นต้นมา FERRARI ก็เพิ่มทางเลือกด้วยเครื่องยนต์บล็อกที่เล็กกว่า วี สิบสอง ให้กับตลาด เรื่องที่ หก รถสปอร์ตจากโรงงานที่มีแรงม้ามากที่สุด คำตอบก็คือ ลา FERRARI ที่กำลังขายอยู่ในตอนนี้ โดยใช้ขุมพลังแบบ High Curve ซึ่งทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ วี สิบสอง ที่มีความจุ หกพันสามร้อย ซีซี กับมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้สามารถผลิตกำลังออกมาได้ถึง เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้า เรื่องที่ เจ็ด รถสปอร์ตทุกรุ่นของ FERRARI จะต้องผ่านพิธีกรรมของการขับทดสอบในสนามทดสอบ ฟิโอราโน ของ FERRARI เพื่อพิสูจน์ฝีเท้าว่าจัดขนาดไหน โดยสนามที่มีความยาวต่อรอบ สองจุดเก้าเก้าเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งก็ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองมาแลนเนโล ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของ FERRARI และสถิติที่ดีที่สุดในตอนนี้คือ ลา FERRARI ที่ขับทดสอบในปี สองพันสิบห้า ทำเวลาได้ถึง หนึ่ง นาที สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด วินาทีต่อรอบ ส่วนสถิติที่ดีที่สุดในสนามคือการขับของไมเคิลชูมัเกอร์ กับรถแข่งรุ่น เอฟ สองพันสี่ เมื่อปี สองพันสี่ ทำเวลาได้ ห้าสิบห้าจุดเก้าเก้าเก้า วินาที ติดตามสาระน่ารู้เกี่ยวกับรถยนต์ได้ที่เว็บไซต์ rotniyom ดอท คอม หรือกด Subscribe ที่ YouTube Channel rotniyom และกดติดตามกดไลค์ Follow ได้ที่แฟนเพจ rotniyom ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
Bring back the summer.